พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้อง น้องแพนได้ เก้าหกหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดเก้าด้วยพี่น้องเด้อ งามงามพี่น้อง เยี่ยมสวย เอาเอาน้ำลูบ ปู่ย่ากะ เพิ่นกะเหลี่ยมสวยค่ะพี่น้อง อาบน้ำให้ปู่เบิด ให้ปู่ เบิ่งฟังนี่ พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ว่ามักเป็น เห็นเป็นตัวใดเด้อค่ะ แต่ว่าน้องแพนขอปู่ได้ เก้าหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะพี่น้อง อยู่ที่ว่า สายตาคนเนาะ บ่คือกัน นี่ค่ะ น้องแพนก็พยายามให้เบิ่งเอาละค่ะ พอดีช่วงนี้คนบ่หลาย น้องแพนก็เลยมีโอกาสเข้ามานะคะ ขอปู่ขอย่านะคะ ขอปู่ ขอปู่ นี่ค่ะ สวย ขอให้รวยๆปังๆนะคะ ปู่ขาย่าค่ะ ขอให้รวยๆปังๆ นี่นะคะ ขอให้ปังๆค่ะ สาธุไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกันโอ้ เรียงงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ เรียงงาม นี่ก็เป็นบริเวณวัดค่ะ บริเวณวัด ก็จะเป็นวัดป่านะคะ อยู่ที่อำเภอกู่แก้ว ค่อยล่อเอา ค่อยล่อเอาตัวดี
นี่หาเลขมันอยู่แผงนี่ไร
เหลือกันอยู่สามแผงค่ะพี่น้อง บ่ บ่มีคนยอมแพ้กันค่ะสามแผงนี่ประชันชิด <laughs> น้องแพนก็บ่ยอมคือกันค่ะน้องแพนน้องแพนรอให้คนเบิดน้องแพนก็มาขอ กับปู่ค่ะ ขอตัวดีกับปู่ ปู่โพนะคะ นี่ค่ะพี่น้องอยากมาก็มาได้เลยค่ะพี่น้องอยู่ที่อำเภอกู่แก้วนะคะ สวยๆค่ะพี่น้องเหลี่ยมสีทองค่ะ เราเอาน้ำลูบเพิ่นก็สิขึ้นสีทองค่ะ จ้า สาธุไปนำกันเด้อค่ะ